สวัสดีครับพบกับรายการนะ Host Cat Gaming นะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกมมา Skullgirls ในตอนนี้ก็เล่นในส่วนของ PC นะครับผม ก็นี้คือครับผมก็เพิ่งถอยมาได้แค่มาได้2วัน <laughs> ก็ ลองเล่นดูผมก็ลองเล่นบ้างแล้วล่ะส่วนไหนก็เล่น Single Player ไปก่อนนะครับผมเล่น Easy ก็เล่นไม่เป็น ก็วันนี้จะมาเล่นคอมส่วน Arcade Mode นะครับผม ก็ตัวแรกกันแล้วเนี่ย Armor Power High Power โอเค ซึ่งผมมีปัญหาตรงว่าทำไมเวลาเรียกแล้ว skin เป็นตัวสีดำวะ ตอนที่เล่นผมแรกตัวแรกของผมเลยคือตัวนี้นะครับผมก็ เลือกมาในตัวอะไรครับตัวนี้แล้วกัน Custom Action โอเคไม่ Custom Action ไม่ ตัวหนึ่งแล้วกัน ผมไม่เข้าใจว่าตัวมันเป็นตัวสีดำเนี่ย หรือว่า skin มันนี่แล้ว ถ้าได้ยินเสียงคือนะครับ <coughs> ไม่ต้องไปแปลกใจนะผมเปิดพัดลมอยู่ข้างๆพอดีเลย ว้าย ว้าย โอ้ยเกมนี้จะบอกคำเดียวคือไม่มีแต่โนมนะโนม lag นิดนึง shit ช่างแม่ง lag นิดเดียวเฮ้ยหาย lag อะ เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหมโอ้ย โอ้โหมันก๊อปปี้ทุกตัวเนี่ยตัวนี้ แล้วก๊อปปี้ทุกตัวเอาไป สัตว์แดก ก็ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะตอนนี้ก็เพิ่งเล่นอยู่ หลักๆนะครับผม โอ้ยขนาดเล่นไม่เก่งนะเนี่ย ก็เล่นแบบ easy กระโป้ก็เพื่อโอกาสที่ไหนนะครับ เอาไปแดก โอ้ยไอสัตว์โอ้ยไอตัวนี้อะ DLC เอาไปแดก โอ้ย ตัวตีนอุ้ย skill ยังไม่ติดสักทีนะ ติดแล้ว skill อ๋อไม่ใช่ โอ้ยดึงนมโอ้ย โอ้ย <gasps> ไม่เอา ทำไม skin มันเป็นตัวอย่างนี้วะเริ่มแรกนะครับ ไอ ทำไมมันเป็นตัว เขียวๆวะเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย player one win ครับผม เล่น <laughs> เล่นหัวแมว ไอ้สัตว์ เล่นเนียนทุย เกมนี้ทำให้ได้อารมณ์ทุกทีเลย ไป <coughs> อันต่อไปละ นั่นโอเคได้เวลาแล้ว ไอ้สัตว์เอาไปแดก เล่นไม่ค่อยเป็นนะตอนนี้เล่นเพิ่งจะถอยออกมาเล่นได้ในส่วน PC ก็จะเล่นยากนิดนึง จะพยายามเล่นไปแล้วกัน เอ๊ะแล้วมันขึ้นมาที่หน้าจอเปล่าวะไม่ได้ดูเลย มึงจะเก่งเกินไปละไป ยิงปืนไอ้สัตว์ หมัดไปแดก ถอยไว้ต่อไป อ๋อเปลี่ยนตัวแล้ว แม่งตาย แม่งตายสัตว์แม่งตาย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  อ๋อเล่นตัวเดียวกันนี่หรอ ครับผม นี่ขนาดเพิ่งเล่นนะเนี่ย ตายเป็นกองเลยสัตว์ กู ไม่เวียนหัวอะไรไงวะ ก็แค่ไปสั่ง <coughs> มันก็ไม่แดกกูละครับผม ชิวๆในเรื่องเกมนี้ ไฟติ้งฟังดีมีนมทุย นมอีกแล้วมึงนี่ คิดจะนม อะไรสัตว์ <laughs> สกินเป็นอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจของเกมมันนะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ กูไม่ได้ต้องการ skin เนี่ย เอ้ยอะไรวะใช้ระเบิดอ่ะ ผมบล็อกไม่ค่อยจะเป็นนะบล็อกว้าวคนละบล็อกเองตัด นมเด้งเลยครับทุย มาเลยสัตว์ นม อัดมุมครับผม เล่นเกมนี้แล้วชิวๆเลยนะครับ ขอเล่นอีกสักรอบหรือสองรอบดีกว่า เพราะกำลังมันกันนมทุย เกลียดอะไรกันนมทุย นมตลอดเลยนะมึงไงสัตว์ แบบนี้เบาแหลกนิดนึงเลย ผมใช้แบ็คกราวด์มาฝั่งนี้ เก้า สัตว์ ไม่ได้แดกกูแล้วครับไม่ได้แดกมึงกัน มึงจะปาระเบิดหาพ่อเนี่ย ปาระเบิดหา อัดมุมเลย โอ้ยสัตว์ยิงกู สกิลสัตว์ไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแดกเอาไปแดก ปืนดิ ชิวๆนะครับผม น่าจะหาคนมาขอฮุบด้วยดีกว่านะ เกี่ยวกับ PC ตรงนี้แหละ มาคราวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นด้วยก็บอกแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยเชี่ย วันนี้ทำไมกดไม่ได้วะ อ๋อ ต้องขออภัยนะครับผมเนื่องจาก กดผิดนะเฟลไปเลยโทษ